สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มางาน Open House นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัวเมืองไทยประกันชีวิต วันนี้คับคั่งมากๆเลย แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ทุกท่านนะคะ ให้ความสนใจนะคะพี่ลุงนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะ เมืองไทยประกันชีวิต เรายินดีที่จะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัวของเรา
ในส่วนของผมนะครับ ก็จะเป็นวิทยากรที่ทำหน้าที่ในการให้ความรู้นะครับกับ ทุกคนที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะวันนี้ Product สุขภาพของเมืองไทยประกันชีวิต ต้องใช้คำว่าดีที่สุด
ดีที่สุดค่ะ
เพราะเหตุผลคือ Elite Health Plus นะครับ เรามีความคุ้มครองเรื่องค่าห้องที่ไม่ได้ถูกจำกัดเหมือนกับหลาย ๆ บริษัท เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่ามันดียังไงนะครับ วันนี้เมืองไทยประกันชีวิตโดยเฉพาะพื้นที่
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เปิดโอกาสนะครับ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้ามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็สร้างออกไปสร้างหลักประกันที่มั่นคงที่ดี ๆ ที่สุดให้กับทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณนะครับ วันนี้ยินดีครับผม
ค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับผมท่าเดชทองชัยนะครับก็ดีใจครับมาลงพื้นที่ที่อยุธยานะครับได้เห็นผมมีโอกาสนะครับได้ไปพูดคุยกับ partner ก็คือโรงพยาบาลนะครับทุกโรงพยาบาลนะครับในอยุธยาก็พร้อมต้อนรับตัวแทนแล้วก็ลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับรวมมาถึงที่กรุงเทพด้วยนะครับที่สำคัญนะครับก็คือว่าไปดูที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับมีคนเจ็บคนป่วยเยอะแยะมากมายเลยนะครับกำลังจะบอกว่า หลายโรงพยาบาลเนี่ยเต็มนะครับเพราะอะไรฮะตอนนี้เนี่ยนะครับเรื่องของสุขภาพมีความสำคัญมากก็อยากเชิญชวนนะครับ มาเข้าสู่ครอบครัวเมืองไทยประกันชีวิตแล้วก็ช่วยให้คนไทยเนี่ยนะครับมีหลักประกันนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับเป้เองนะครับก็เป็นตัวแทนของบริษัทที่ดูแลทุกคนอยู่ในพื้นที่ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็เราบอกเลยว่าเราจะดูแลทุกท่านอย่างเต็มที่และก็ดีที่สุดแน่นอนครับ
ค่ะ อย่างวันนี้นะคะ หลายท่านที่ก้าวเข้ามาเนี่ย บางท่านมีงานอยู่แล้วแต่มองเห็นโอกาสในการที่จะเอาแผนเรื่องของการวางแผนทางการเงิน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือการเกษียณเนี่ย ให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัว แล้วรวมไปถึงเพื่อนๆ แล้วก็รวมไปถึงอีกหลายๆคนนะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยเลยต้องว่าแบบนี้เลยเนาะ ก็พี่ลุงก็ยินดีต้อนรับนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราจะลงไปเจอกันนะคะ ทุกอำเภอทุกพื้นที่ แล้วพบกันนะคะ ที่บ้านของเราเมืองไทยประกันชีวิต ขอบคุณค่ะ